บรรยากาศหลังค่าย ตชด.มุกดาหารค่ะ เป็นภูเขาสวยงามมากค่ะ วันนี้ก็พานักเรียนนะคะ มาเข้าค่ายลูกเสือที่ค่าย ตชด.มุกดาหารนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศของค่ายนะคะ นักเรียนกำลังเข้าฟัง นโยบายและวิธีการปฏิบัติตัวในค่ายนะคะ จากวิทยากรของค่าย ตชด.ค่ะ อันนี้ก็คือบรรยากาศทั่วไปของค่ายนะคะ